อยากลองกินมานานแล้วบุฟเฟ่แบบจัดเต็มที่ร้าน Wisdom ร้านเนี้ยเขารวมอาหารไว้หลายสัญชาติมากๆเลยนะคะ โปรที่เรากินจะเป็นโปร 1499 บวกบวกราคานี้ก็คือรวมเครื่องดื่มกับของหวานไว้แล้วด้วยนะ ไปถึงเขาก็มีโต๊ะตั้งอยู่บนจอแบบนั้นเลยนะ เดี๋ยวมาลองทานกันดูเล่นๆนะคะว่าวันเนี้ยเรากินไปกี่สัญชาติ เปิดด้วยอาหารสไตล์ยุโรปก่อนเลย อันนี้เป็นซุปครีมชาวเดอร์ทะเล เสิร์ฟมาในขนมปังซีฟู้ดเน้นๆ อันนี้จะเป็นหอยเชลล์อบชีสยืดๆ ซุปเห็ดทัฟเฟิลอันนี้กินคู่กับขนมปังอร่อยมาก ต่อด้วยสปาเกตตี้ทัฟเฟิลฟัวกราหรูๆหน่อย ในหมวดนี้ยังมีสเต็กวากิว ribeye กับสันนอกแกะติดซี่โครงย่าง พี่แบงค์ชอบมาก พิซซ่าทัฟเฟิลแป้งบาง หอมกำลังอร่อยเลย เมนูนี้อยากกินมานานแล้วฟัวกราลาวิโอลี่ หอยนางรมอันนี้ก็อร่อยสดมากค่ะทุกคน ไปกันต่อที่สัญชาติต่อไปเลยค่ะ สัญชาติจีน แล้วสัญชาติญี่ปุ่นด้วยนะคะ มันปูในกระดองอันเนี้ยหอมมากอุ้ยราคานี้ได้กินวากิวด้วยอ่ะย่างในใบโฮบะ ซอสที่เขาราดมาเข้ากับเนื้อสุดๆเลยจะบอกให้ ทุกคนถ้ามากินนะ ต้องสั่งอันเนี้ยทูน่าสามสี คือมันสดแล้วก็ฟินมากๆเลยค่ะว้ามาฝั่งจีนต่อเลยค่ะหุยเป็ดปักกิ่งอ่ะถ้าไปกินตามร้านข้างนอกอ่ะตัวเดียวก็เป็นพันแล้วอ่ะแต่ที่นี่ก็คือสั่งได้ไม่อั้นค่ะ แล้วน้ำจิ้มเป็ดปักกิ่งคืออร่อยมาก อร่อยจนพี่นัทเอามาซดเล่นเลยอะต่อไปเป็นกระเพาะปลาน้ำแดงเป่าฮื้อ แล้วที่นี่เขาก็ยังมีติ่มซำให้สั่งด้วยนะ หมูแดงหมูกรอบร้านนี้เขาก็ไม่ธรรมดานะ ชิ้นหนาๆแบบนี้เลย กลับมาฝั่งไทยมากินกุ้งเผากันต่อเลยค่ะ น้ำตกวากิวร้านเนี้ยเนื้อดีมาก แถมยังมีกุ้งดองกับกะเพราเนื้อวากิวไข่ดองด้วยนะ เราชอบการจัดเสิร์ฟของร้านนี้มากๆเลยค่ะ คือเขาจะให้อาหารมาแต่ละอย่างอ่ะต่อจานอ่ะไม่เยอะมาก มันทำให้เรารู้สึกว่าเราอ่ะกินได้หลากหลายเมนูโดยที่ไม่อิ่มก่อน ก็เลยเหลือแรงไว้กินของหวานแบบนี้ ของหวานที่เราชอบก็จะเป็น Extreme Small Chocolate Lava ใครที่ชอบความหลากหลายแล้วก็ความคุ้มค่าบอกเลยว่าร้านเนี้ยน่ามาสุดๆอย่าลืมกด save แล้วตามไปได้เลย